รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ได้เผยถึงความคืบหน้าระบบเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ และระดับประเทศค่ะ โดยพัฒนาระบบ Health Link และคลาวด์กลาง ด้านสาธารณสุข เพื่อช่วยยกระดับการบริการทางการแพทย์ให้กับประชาชน สามารถเข้าถึงบริการได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบ HIE นั้นเป็นระบบที่เชื่อมโยง และแลกเปลี่ยนข้อมูลประวัติสุขภาพ และการรักษาระหว่างสถานพยาบาลทั่วประเทศ ช่วยให้แพทย์เข้าถึงข้อมูล โดยต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ป่วยเท่านั้นค่ะ ซึ่งปัจจุบัน Health Link มีสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 400 แห่งทั่วประเทศนะคะ ประชาชนที่สนใจสามารถสมัคร Health Link ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือไทย ID สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ healthlink.go.th หรือเว็บไซต์ thaigov.go.th ค่ะ